สบายดีไหมเท่า
เออยังไงนั่นลูกโอ้
ตาบอดแต่อายุจักปี
อ้าวชาบอดนี่ก็ชองชามปี
ประมาณสี่ปีสี่ปีแล้ว
เออ
สี่ปีละ
แม่น
ขออนุญาตน้องๆโมเมนต์อันนั้นเป็นแบบ ถ้าสิว่าเราก็ บ้าใบเสียจิตก็คือเป็นโรคบ้าหมูเนาะถ้าสิว่า
แม่นน่ะบ้าหมูนะ
เป็นบ้าหมูเนาะแบบมืออยากซักละซักเอาง่ายๆซักเนาะผ่านบุญให้คือเก้าเนาะก็หวังว่า
เออเออ
พ่อแม่เนาะ <laughs> สิโชคดีคือคลิปผ่านๆมาที่ค่อยได้ไปบริจาคให้ก็หวังว่าสิมีคนบริจาคเห็น อกเห็นใจพ่อกับแม่และเนาะอยู่นำกันสองคนเนาะ นี่แหละผัวก็ บ้าไปเสียจิตมันนี่เมียก็ตาบอดมันนี่ครับ
เออ
ผัวบ่อยู่มันเนาะ
แม่นน่ะ
ไปนั่นไปนี่ก็ลำบากนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินข้าวกินน้ำกินกับหยังแต่ละมื้อซื้อยาเด้อ เอาแม่เอามือมือจะนี่มาเอาให้ห้าสิบพันให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โอ้ให้ตัวสูประมาณหัวลามหัวลอย
อดอยู่นำ อยู่นำลูกนำ เอาสบายดีท่านผู้ชมนะตอนนี้บาตุกก็ยังอยู่ที่บ้านนาสะลอนเมืองบัวละพาแขวงขมวน เอ่อบาตุกก็ยังยังเลาะถ่ายคลิปอยู่เนาะแล้วก็ได้สัมภาษณ์ทางนายบ้านและนายบ้านเพิ่นบอกมาว่า อยู่บ้านนาสะลอนนี่มี สองผัวเมียซึ่งว่าเมียนั้นตาบอดท่านผู้ชม เออเมียตาบอดแล้วก็ผัวนี่ เป็นคนแบบบ้าใบ้เสียจิตและอยู่นำกันสองคนบ่มี ลูกมีเต้าเดี๋ยวบ่าวตุกนี้จะขึ้นไปสัมภาษณ์แล้วก็เบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าว่าสองเฒ่าเขาเจ้ากินอยู่จังไดนะท่านผู้ชมก็มีทางในบ้านก็จะตั้ง สิไปนำบ่าวตุกเนาะ ตอนนี้เขาก็มาฮอดเฮือนของเพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปทางด้านเทิง ไปสัมภาษณ์เพิ่นเลย <coughs> สบายดีไหมเฒ่า
เออยังไงนั่นลูกโอ้
เออเฮ็ดเอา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 ลาวมาพี่ได้บ่ ให้ให้ลาวมานั่งนำกับผัวอยู่พี่ ได้บ่
อืมนั่นน่ะถูกไหมจนได้จนเกิด
เออ มามามา
เลยทายเลยมันเลย
เออ ไปได้บ่
น่าเตะได้เลยเอาไปแจ้จีปอนเมียงเลย
เออ
ไปยากมายากอยู่เนาะ
มามาพี่ พี่เอามาเอามานั่งพี่เลย เออ
เบิ้ลว่าก็คือให้ดัง
นั่ง นั่งนั่งเฮียงเลย
อ๋อมันน่ะคือใครคือที่
เออ
เอออันนั้นก็ได้อ่าได้ละ อ่าเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่น อ่าสบายดีท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เฮาก็ ขึ้นมาฮอดเฮือนของพ่อกับแม่เพิ่นแล้วเนาะอันนี้พ่อหยังบ่ชื่อพ่อหยัง
โอ้บุญยงเสือ
พ่อบุญยงเนาะกับแม่เด้
แม่ แม่แม่ย่าง
แม่ย่างเออพ่อบุญยงกับแม่ย่างเนาะจากการสอบถามทางนายบ้านเพิ่นเนาะเออนายบ้านชื่อหยังก็อ้ายจ้า
ละคร
เอออ้ายละครเนาะเป็น
ล้านเฮาคิงอันนั้นล้านน่ะ
เอ่อหลานบ่
ล้านลูกลูกน้อง
โอ้โดยโดยและ ตามการบอกเล่าของนายบ้านเพิ่นอ้ายละครเนี่ยเพิ่นก็เว้ามาบอกมาว่า
ไม่มัน
ภายในบ้านเนี่ยเนาะคือบ่าวตุกได้มาถ่ายคลิปอยู่บ้านนาสะลอนนี่เนาะ
แม่
ซึ่งว่ามีทั้งหมดนี่จะครอบครัวก็จะหลังคาจะหลังคาเออ
สี่สี่สิบเจ็ดหลังคา
ทั้งหมดนี่สี่สิบเจ็ดหลังคาเฮือน แล้วก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งว่าเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากอาศัยกันอยู่สองคนผัวเมียซึ่งว่าเมียนั้นพิการทางสายตานะท่านผู้ชมหมายความว่าเบิ่งบ่เห็นเลยบ่ตาเรานี่
บ่บ่
บ่เฮ็ดเลย
บ่เห็นจักหน้อยเลยเนาะบ่เห็นหุ่งเลยบ่แม่
บ่เห็นเลย
มืดเลยบ่
งม
มืดเลย
งมเอาเอาเอากินข้าวก็งมเอา
บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นหุ่งเลยเนาะแม่เนาะ อายุแม่จักปีละ
ได้แล้วมึงเจ็ดหกสิบปลายเจ็ดสิบนี่แหละ
โอ้ โอ้
ประมาณเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบ
กลางพระก็เอากินมาห้าสิบเอ็ด
แล้วก็ เอ่อ แม่ละ ประมาณเจ็ดสิบ และตาบอดตาบอดแต่อายุจักปี
อ้าวชาบอดนี่ละชองชามปี
ประมาณสี่ปีสี่ปีแล้ว
เออ
สี่ปีละ
แม่นแหละ
อืมแล้วอยากอยากฮู้ว่าเป็นหยังทำไมจึงจึงเราจึง
มันเจ็บ
พิการสายตาเจ็บตา
เจ็บเจ็บเบื้องหนึ่งก่อนมือตะมิด
เออ
เจ็บเบื้องหนึ่งแล้วก็บอดเบื้องหนึ่งก่อน
ถ้ามีระเบิดมือหนึ่งก่อนเนาะ
แม่น
ทางซ้ายเนี่ยบอดก่อน
มาแล้วแล้วมันเฮ็ดหมดซองเลย
อืม
บ่มีหยังทึกมีแต่เจ็บ
เลยไปไปไปอันนั้นเบิ่งแล้วบ่บ่ได้เป็นหยังบ่
เลยบ่ บ่หงหมอก็ไป
แต่นั้นมาแล้วก็ทำนี้ระเบิดเบื้องหนึ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นละ
แล้วก็ แล้วก็บ้าบอดมันส่งเลยบัดนี้
แม่น
อืมอันนี้ก็
บอกตอนนั้นโตเบื้องหนึ่งบอดเบื้องหนึ่งเลยประมาณสิบปลายปีแล้วตัวนั้น
เอ็ดเวียได้อย่างเบื้องหนึ่งอ่ะ
ยังเบื้องหนึ่งอะเนาะ
เออ ก็บอดเบื้องขวานี่ละสี่ปีห้าปี
สี่ปี
ไปเออขออนุญาตถามนะแม่อันแบบ
มานี่ละ
ไปอาบน้ำอาบในมันหยังได้ไผไปอาบให้เจ้า
อาบในเฮือนโล
อันผัวบ่ไปตักน้ำมาหา
โอ้
พวกกันนี่ได้นำบาดาลนี่เลย
นำมาดาน
เออไปเอาดึงขึ้นมาเลย
ไปใส่ลูกหลานลูกหลาน
ใช้ลูกหลานโกมเฮอ
โอไม้แล้วก็เราอาบพวด
อาบ
ตักขึ้น
อืมผัวเลยตักขึ้นมาอาบให้เมียเนาะเปลี่ยนเครื่องเป็นหยังให้เนาะ
แม่น แม่น ขออนุญาตว่าขี้เหี่ยวเลยขี้เหี่ยวอยู่ในเฮือนบ่อนเดียวแล้วบ่ได้ลงตาราง
โอ้ลงบ่ได้
บ่มีลูกหลานจุกไป
บ่มีลูกหลานเด้
ไปก็อยู่โคกไผครัวมัน
แม่น
อยู่บ่อนไกลแน่บ่ลูกหลานก็
แม่น
อยู่ไกลเนาะ
อยู่พูนกะบ้านนองนกกระบาดมีผู้หนึงอยู่บ้านมีผู้หนึง
น้องกระปะ
โอ้พันล้านเป็นมีแต่
อืม
หลานหลานผู้ชายหมดลูกก็อีนี่
ผู้ชาย
โอ
บ่มีผู้หญิงเลย
้ มีแต่ผู้ชายบัดนี้เนาะ
แม่นแหละบ่มีไผช่วยบัดนี้
แต่ว่าผู้หญิงใครแน่เนาะ
ใครเด้อ
พอได้มาเบิ่ง แม่เฒ่าแม่นาย เออก็ตอนนั้นก็ได้ช่วยกันนั่นแหละบ่ว่าชายแล้วก็หญิงบัดข้าวน้ำซ้ำปลาได้ไหมเรากินอยู่แนวใด
กินน้ำลูก
กินน้ำลูกหลานน้ำแต่เฮานี่แหล้ว
น้ำลูกหลาน
เออกินน้ำมัน
เออถ้าเจ้าน่ะเบิ่งเนาะเป็นหลักอยู่ในนี้เนาะ
แม่นแหละ เบิ่งก็คือว่าแล้วคือเฮาก็เป็นเดือนหนึ่งสองเดือนขึ้นบ่เทื่อนึง
อืมก็คือว่าเนาะเฮาก็มีภาระเนาะครอบครัว
อืมแม่นล่ะซ้ำคนแต่บ้านนะเฮาก็เลย
อืม อันพ่อนี่เด้พ่อละเป็นหยังนี่พ่อนะ พ่อนี่
เสียจิตจ้ะว่า
แบบ
เป็นบาไป
เป็นบ้า
แม่นแหละ
แบบแบบอัน มือดีละดีบ่
มันมือแบบมือบาหมูเลยมันมือ
ตายเลย
เป็นบ้าหมูบ่
แม่นแหละ
เออ
สองเดือนสามเดือนมันมื้อทีนึง
เพิ่นเป็นขอขออนุญาตนำๆบ่แม่นอันนั้นเป็นแบบ ถ้าสิว่าแล้วก็ บ้าใบ้เสียจิตก็คือเป็นโรคบ้าหมูเนาะคันสิเว้าแล้วก็
แม่นแหละบาหมูนั่นแหละ
เป็นบ้าหมูเนาะแบบมืออยากซักละซักว่าง่ายๆ
เออ
แม่นแหละ
ซะเนาะ
เออ
ประมาณนั้นคัน เซาซักมาแล้วก็คือคนคืนมาธรรมดา
ก็เป็นคนธรรมดา
เนี่ยนี่แหละ
เออเนาะก็อาศัยอยู่นำกันสองคนผัวเมียเนาะท่านผู้ชมลูกหลานก็มีแต่ว่าลูกของเพิ่นก็คือเป็นผู้หญิงแหละและไปสู้ผัวเอาผัวอยู่บ้านนึงและดนๆจะได้มาเยี่ยมยามพ่อแม่
แม่นแหละ
เทื่อนึง อันนี้ก็คือทางนายบ้านเพิ่นก็เป็นทางเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็เป็นนายบ้าน เป็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็เพิ่นก็มีภาระครอบครัวหลาย สิ่งหลายอย่างที่ว่าต้องได้ เฮ็ดในหน้าที่ของครอบครัวแล้วก็เพิ่นก็ยังดนๆเพิ่นเดือนหนึงสองเดือนจังมาเยี่ยมเทื่อนึงเนาะแล้วข้าวน้ำซ้ำปลาก็อาศัยกินน้ำลูกน้ำเต้าน้ำลูกน้ำหลานนี่เนาะแต่ว่าขออนุญาตนำท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ถ้าอันใดที่ว่าบ่เหมาะบ่ควรก็ขอโทษขออภัยและเว้าเรื่อง ชีวิตการเป็นอยู่ของแม่เพิ่นก็คือ กินกับบ่อน เนาะ
เออ
เจ้า
ท่านละ
เหนี่ยวกับบ่อนขี้กับบ่อนก็คืออยู่ซ่านนั้นเลยเนาะเพราะว่าตาบ่เห็นหุ่งเนาะ
เออ เออหั่นแหละ บ่ให้ลุงเลย
ถือว่า คันว่าบ่สายตาบ่เห็นแล้วก็ถือว่าหมดแม่นบ่
หมด
หมดแหละ
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะงมๆเท้าๆเนาะ
ยัง ยังเป็นลมหายใจเท่านั้น
โดย
ช่างตายตายแล้วนี่ยังเขาจะป้า
อะ และบ่าวตุ๊กก็ได้มาเห็นครอบครัวนี่ก็ถือ ถือว่าเพิ่นมีความจำเป็นหรือว่าลำบากอีหลีเนาะแต่
ข้าวจะกินกันลูกหลานมันช่วยไม่เฮอ
ลูกหลานช่วยก็บ่ได้เนาะ
บ่บ่มีแล้วบ่ได้แล้วบ่ได้กินแล้ว
ก็คือผัวก็คือว่าแล้วจักไผสิเบิ่งไผบางเทื่อมื้อมา เป็นบ้าหมูมันยังมาก็ซักอย่างเงี้ยก็เมียก็เบิ่งบ่ฮู้ซ้ำเนาะ
อ้าว
บ่ฮู้เลย
บ่บ่บ่เห็น
บ่ฮู้เลยจนฟื้นขึ้นมาเองแม่นบ่
บ่ฮู้เลย แม่นแหละ
อืมเนาะก็ถือว่า
ไปหาคบหากินกับบอนมันปะบอนมันลืมโอ้ย
ก็เป็นอีกคลิปหนึงเนาะที่ท่านผู้ชมเนาะที่ว่าบ่าวตุ๊กก็ได้มาสัมภาษณ์คนทุกข์คนยากที่ว่าไปถ่ายมาหลายคลิปก็บ่เคยขึ้นมาสัมภาษณ์เป็นเป็นคลิปที่สามเป็นคลิปที่สามที่ว่าบ่าวตุ๊กได้ขึ้นมาสัมภาษณ์ คนทุกข์คนยาก อีหลีเนาะของแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็สิมีหมดแต่ว่า
หมดเท่านั้นเลยหมดบ้านนี่เขาเฮือนเฮานี่แหละ
บ่าวตุ๊กก็ มาเห็นจังซี่แล้วก็คิดดีตนสงสารเพิ่นเนาะที่ว่าแม่นี่แหละก็คือเพิ่นก็ตาบอดเนาะ ก็ฝากถึง เอฟ ซี เนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมเนาะก็วอนผู้ใจบุญที่ว่ามีจิตใจใส่ศรัทธาอยากบริจาค เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
เจ้า
เออข้าวสารอาหารแห้ง อยากมาบริจาคเฮ็ดบุญนำกันก็ สามารถติดต่อมาทางช่องวิถีลาวเนาะทางเพจ ทางเพจวิถีลาวพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาลาวก็ได้เข้าไปเนาะติดต่อมาทางบ่าวตุกโดยตรงเลยบ่าวตุกก็สิเป็นสะพานบุญให้คือเก่ามามอบวัตถุสิ่งของให้คือเก่าก็ขอวอนนำผู้ใจบุญเนาะเอ่อที่ว่าอยากช่วย เพื่อนมนุษย์นำกันเนาะที่ว่ามีความลำบากมีความจำเป็นอีหลีเนาะบ่าวตุกก็ เป็นหยังจังว่า มีความจำเป็น อันนี้ก็มีทางอำนาจการปกครองก็คือในบ้านการจัดตั้งเนาะที่ว่ามาเป็นสักขีพยานว่าครอบครัวนี้ทุกข์ยากอหลีเนาะทุกข์ยากขากเขินอหลีก็ขอวอนทาง เอฟ ซี ทางบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าทางเมืองนอกเนาะและก็ทางประเทศลาวหรือว่าหมู่คู่ของบ่าวตุกที่ว่าเขาได้เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก็ถ้าไผมีอยากอยากบริจาคเนาะก็สามารถบริจาคมาได้เนาะบ่าวตุกก็สิเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะก็หวังว่าพ่อแม่เนาะ <laughs> สิโชคดีคือคลิปผ่านๆมาที่ค่อยได้ไปบริจาคให้ก็หวังว่าสิมีคนบริจาคเห็นอกเห็นใจพ่อกับแม่และเนาะอยู่นำกันสองคนเนาะ
อ้าว
เออที่ว่ามานี่ก็ก็ก็น่าเห็นใจเพราะว่าลูกหลานก็คือว่าแล้วอยู่ไกลแม่นบ่
ถือ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำไผนึ่งมื้อนี้
นั่นเลย
งมเอานี่นี่ก็งมเอาคันลาวไปแล้วงมเอา
ผัวนึ่ง งมเท้าเท้าไปเลย
งมเท้าอยู่นั่น
งมไปเลย
บ่จักพื้นไฟไหม้บ่จักไฟไหม้มือเขามั่งเลยเด้
บ่มีบ่มีไผ
อ๋อลำ
กันดารล่ะ
ก็ลำบากโทษแต่ว่ายังสะดวกอยู่บ่อนว่ายังมีน้ำเอาโทษมาเทิงเลยแบบนั้นเนาะ
แม่นเออเออเออสะดวก
แต่ว่ามันยุ่งยากอยู่บ่อนว่านี่แหละผัวก็บ้าไปเสียจิตบัดนี้เมียก็ตาบอดบัดนี้ครับผัวบ่อยู่บัดนั้นเนาะ
เออ แม่นล่ะ
ไปนั่นไปนี่ก็ลำบากนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินข้าวกินน้ำกินกับหยังแต่ละมื้อ
กินแบบนั้นแหละใช้ลูกหลานคันลูกหลานให้
ลูกหลานเอาให้
ได้กินแล้วกินเนาะ
ได้กิน กินตามประชานะ
กินข้าวกันเขามันไปจะก็งมเอาห้าจะไปพุ่นเหรอ
กินมีทั้งแต่ละมื้อครับ
แบบหน่อใหม่เนาะตอกกินแนวนั้นนะ
กินน้ำไม้น้ำมันเจ้าก็นั่นแหละไม่ได้อาหาร
อยู่นำ ทรมานเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
ลำบาก
คันมีผู้หญิงนี่ยังใครๆคันมีผู้หญิงอยู่ในเรือน
หาความจะตายคู่มือเฮา
ทุกข์ทรมานน่ะแม่เนาะทรมานใจนี่นะแบบเฮาบ่เห็นหุ่งจากเคยเห็นหุ่งก็บ่เห็นเนาะ
ขนาดพอหันพอหันเจ้า
พอแต่ยังหันใจอยู่เนาะ
โอ้หันใจยังยังยาหันใจนั่นก็แล้วแล้วเชียงปะนี่ก็แล้วนะ
อดทนแหละแม่เอ้ยเฮ็ดแนวใดมันจำเป็นแล้วเฮาก็อยู่อดอยู่นำลูกนำเต้านั่นแหละลูกเต้าเบิ่งหลายคนเบิ่ง
อืม
เฮาก็คือเห็นใจอยู่คันคนเฮาก็ครบสิบสอง สามสิบสองประการก็ถือว่าดีแล้วเนาะเกิดมาเนาะอันนี้ก็ความอันนั้นเพราะว่าเฒ่าแก่มาว่าหูตาบ่เห็นหุ่งแบบมันเป็นแบบกะทันหันเลยเนาะ
แม่น แม่น
อืมเจ็บตาซื่อแล้วเป็นเลยบ่
อืมเจ็บแล้วเป็นเลย
เออ
โอ้
เจ็บอันนั้นเจ็บจน
เจ็บจนตาบอดนะ
อยากแอวมาโลกลูกหลานขวาเขาโห
เพื่อนนี่ก็ได้เฮาเลยเบ้อเฮ็ดเพิ่งบ้านเพิ่งเมืองเฮ็ด
เด้อแม่เด้อเฮาก็มาเฮ็ดคลิปเฮาก็ยังเว้าเรื่องทุนแล้วเฮาก็บ่มีมีแต่อาศัย เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยทางลาวนำแล้วก็อยู่ไทยนำหมู่คู่แหละมานี่ก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ไว้ซื้อยกซื้อยาให้เจ้าไว้ซื้อยกซื้อยาเด้อเอาแม่เอามือมือเจ้านี่มาเอาให้ห้าสิบพันให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ทู โอ้โอ้ให้ตัวโชคของมันหัวลำหัวลอย
อดอยู่นำ อยู่นำลูกนำเต้านั่นแหละเด้ออยู่นำลูกนำหลานนั่นแหละเฮาก็มีเงินห้าสิบพัน
เออ จะรู้
มาช่วยเจ้า
อืม
เฮาก็บ่มีคันเฮามีเฮาก็สิให้หลายกว่านี้
ดีไม่แหง ให้ตัวให้ตัวลำตัวลอย
เฮาโดยเฮาก็ไปช่วยเหลือเขาเจ้ามาอยู่ทางบ้านบ้านมุกสองครอบครัวไปช่วยมาแล้วก็พอดีมาเว้ถ่ายคลิปอยู่นี่แล้วก็เห็นคืออ้ายเพิ่นเว้านี่ก็ก็เลยมาเว้ถ่ายเบิ่งบางทีมีผู้เข้าเบิ่งเข้าหยังก็บางทีเขาเจ้าอยากช่วยเหลือนะเป็น
เออ
อืม
อีสังกะยาก็เขาเจ้าช่วยเหลือมาก็เฮาสิมาบริจาคให้มาช่วยท่าเจ้าเด้อขอให้มีคนช่วยเหลือท่าเจ้าขอให้มีคนเห็นคลิปค่อยนี่ก็ขอให้เขามาช่วยเหลือมาอย่างนั้นแหละอยากคันท่านผู้ชมก็อยากมาด้วยตัวเองก็มาได้เนาะติดต่อมาทางบ่าวตุกเลยก็ได้อยากมาช่วยเหลือด้วยตนเองก็มาได้บ่าวตุกสิพามาเองเลยก็ได้เนาะถ้าว่าไผอยากมาถ้าไผมาบ่ได้ก็ฝากบัญชีบ่าวตุกก็มีเนาะเดี๋ยวบ่าวตุกจะเอาลงลงเฟซ
อืม
Facebook แล้วก็ติดต่อมาก็ได้เนาะแต่บ่าวตุกก็สิเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมสำหรับมาฮอดนี่ก็คลิปของบ่าวตุกก็ใกล้จะสิ้นสุดลงส่ำนี้แล้วนะท่านผู้ชมก็ขอขอบขอบใจท่านผู้ชมที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมช่องวิถีลาวของบ่าวตุกถ้าว่าท่านผู้ชมเนาะหรือว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะเข้ามาเห็นแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตแล้วก็เบิ่งครอบครัวของสองผัวเมียนี่เนาะก็คือทางผัวแล้วก็เมียก็บ่มีไผเต็มเต็มส่วนหรือว่าเต็มร้อยเนาะคือเมียก็แฮงเต็กเนาะตาบอดมาสองข้างก็ถ้าว่าวอนผู้ใจบุญเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวตุกแล้วก็อยากช่วยเหลือก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจวิถีลาวของบ่าวตุกเนาะบ่าวตุกก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะเพราะว่าช่วงนี้นี่เว้าเรื่องอันนี้บ่แม่นว่าอยากปฏิเสธเนาะอันนี้บ่าวตุกบ่เคยปฏิเสธถ้าเว้าเรื่องเป็นวัตถุก็คือเป็นเสื้อผ้าแม่นหยังเนาะบ่าวตุกยังยังยังบ่ฮู้ว่าทางเอามาเพราะว่าบ่ฮู้ว่าอันบริษัทขนส่งเขาเจ้าอั่นเปิดด่านหรือบ่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันมันมีช่วงโควิดแล้วมันมันวิกฤตแฮงรถโดยสารก็ไปมาเล่นมาบ่ได้เพราะยันนำเชื้อพยาธิมันหยังมาเนาะแล้วก็มีแต่รับบริจาคแต่เงินเป็นเงินแล้วก็บ่าวตุกก็สิได้ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมีหยังต่างๆมาบริจาคเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปเบิ่งวิถีชนบทไปนำเบิ่งบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าไปนำแล้วก็เห็นเฮือนใดทุกข์ยากบ่าวตุกก็สิขึ้นถ่ายคือจังซี่แหละเนาะเบิ่งแบบความจำเป็นอะไรเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี